เริ่มที่เคหาสน์นางคอย EP 13 คืนนี้ งานดราม่ารักสามเศร้ามาอีกแล้วจ้า เอ็นดูความรักของคุณสักทัศน์และกุ้งเหมือนจะมีความหวานมาให้ลุ้น แต่สุดท้ายก็ติดตรงที่คู่หมั้นอย่างพินรีก็ไม่ปล่อยพระเอกไปง่ายๆ ถึงแม้เรื่องอื่นเธอจะญาติดีกับนางเอก แต่เรื่องหัวใจเธอไม่ปล่อยผ่านเลยจ้า งานนี้พิ้งค์พลอยปภาวดีก็เลยต้องจัดการเองด้วยการขอร้องให้บูม ดูแลแบมแบมในฐานะคนรักให้ดีๆ ใครตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับนางเอกมันก็จะเจ็บๆหน่อยนะคะ งานนี้พระเอกเขาก็เลยจัดให้แบบประชด มารอรับคู่มั่นถึงบ้าน พอเจอนางเอกก็ทำมึนๆตึงๆใส่ บอกเลยว่าเหลืออีกไม่กี่ตอน ไม่รู้ว่ารักสามเศร้านี้จะลงเอยแบบไหนนะคะ
เผอิญว่าวันนี้ผมไม่สะดวกแล้วนะครับ ต้องพาน้องพินนี่ไปช้อปปิ้งในตลาดบ้านเมือง
แล้วที่เราคุยกันไว้ล่ะคะ แผนที่เราช่วยกันคิด คุณจะทิ้งไปแบบนี้เหรอ ชีวิตของผู้หญิงสองคนที่ถูกขังไว้ที่นี่ มันไม่มีความหมายกับคุณเลยใช่ไหม ได้ ถ้าอย่างนั้น กุ้งจะลงไปช่วยคุณประพิมพันธ์คนเดียว เชิญคุณเที่ยวให้สนุกนะคะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น
คุณเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าให้ดูแลน้องพินนี่ให้ดี แล้วจะเอาอะไรกับผมอีก
แต่ว่าคุณ
คะ ไปกันหรือยังคะ
ผมบอกเลยใช่ไหมว่าอย่าลงมาคนเดียวอ่ะ
นี่คุณจักรทัศน์ปล่อยมือกุ้งเดี๋ยวนี้นะ กุ้งจะทำอะไรก็เรื่องของกุ้งคุณไม่เกี่ยว แล้วอีกอย่าง คุณก็ไม่ได้เห็นเรื่องนี้สำคัญอยู่แล้ว ปล่อยมือกุ้งค่ะ
คุณฟังผมก่อนสิ
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ปล่อยฉันได้แล้ว
ผมปล่อยก็ได้ แต่คุณต้องฟังผมอธิบายก่อน
ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้ คุณสักทัศน์ปล่อยกุ้งเดี๋ยวนี้เลยนะกุ้งจะรีบลงไปข้างล่าง เดี๋ยวคนเขาไม่เห็นเข้าเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปช่วยคุณมาพิมพันธ์เขาพอดีนี่
คุณก็หยุดดื้อแล้วฟังผมอธิบายก่อนแล้วผมจะปล่อย หรือว่าอยากให้ผมเนี่ย กอดไว้แบบนี้นานๆนะ
เฮ้ย บ้า
เลิกดื้อแล้วใช่ไหม ผมขอโทษ ที่พูดไม่ดีกับคุณเมื่อเช้าอ่ะ ผมต้องเล่นละครตบตาน้องพินนี่ ไม่อย่างนั้นแผนเราก็พังหมดสิ ก็เลยต้องเล่นไปตามน้ำน่ะ ทีนี้เข้าใจผมหรือยัง
ไม่เข้าใจ